สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการเดินหน้าประเทศไทยนะครับวันนี้อยู่กับผมพลวัฒน์ผู้พิพัฒน์ครับเดินหน้าประเทศไทยในวันนี้จะพาคุณผู้ชมเดินหน้าทำความเข้าใจกับกฎหมายใหม่ซึ่งมีผลบังคับใช้มาตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาแล้วกฎหมายฉบับนี้ว่าด้วยเรื่องราวของแรงงานต่างด้าวนะครับดังนั้นมีผลกระทบแน่นอนต่อผู้ประกอบการผู้ใช้แรงงานเองนะครับรวมไปถึงสังคมไทยแล้วก็ภาคอุตสาหกรรมด้วยจะปฏิเสธไม่ได้ว่าเราไม่รู้กฎหมายดังนั้นวันนี้มาทำความเข้าใจกันให้ชัดนะครับณขณะนี้ผมอยู่กับท่านอธิบดีกรมการจัดหางานนะครับท่านวรานนท์ปิติวรรณครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กฎหมายฉบับนี้เป็นพระราชกำหนดการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าว
ถูกต้องครับ
สาระสำคัญที่เราต้องรู้คืออะไรบ้างครับท่าน
ก็ ที่มาก่อนนะฮะ
ครับ
ที่มาก็เดิมเนี่ยเราก็มีกฎหมายว่าด้วยการบริหารจัดการแรงงานต่างด้าวอยู่แต่ค่อนข้างเก่าละใช้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แล้วก็มีอีกฉบับหนึ่งฮะออกมาเมื่อปีที่แล้วเป็นพระกำหนดเหมือนกัน กฎหมายใช้มานานๆนะครับก็มีความล้าสมัยไม่ทันต่อสภาวะที่เปลี่ยนแปลงไป ทางกระทรวงแรงงานก็มีการตรา พระราชกำหนดฉบับนี้ขึ้นเพื่อที่จะรวมกฎหมายสองฉบับเนี่ยเข้ามาเป็นฉบับเดียวแล้วก็ปรับ นะครับสาระบัญญัติให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงให้ทันสมัยไม่ว่าจะทั้งในประเทศแล้วก็นอกประเทศ
ครับ
นะครับแล้วก็จะได้เอื้อประโยชน์ให้กับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนเป็นนายจ้างลูกจ้างแล้วก็รวมถึงประชาชนทั่วๆไปด้วย
อืม
นะครับ
ครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่ามีการละเมิดกฎหมายอย่างเช่นว่าอย่างที่ประเทศไทยเองก็มีการประชาสัมพันธ์มาตลอดนะครับว่าจะรับพี่น้องแรงงานต่างด้าวมาทำงานก็ต้องทำให้ถูกกฎหมาย
ครับ
ประเด็นสำคัญของกฎหมายนี้ถ้าเกิดว่าฝ่าฝืนครับท่านโทษจะเป็นอย่างไรครับ
โทษเนี่ย ดูจะค่อนข้างแรงในสายตาของ คนที่ได้ยินได้ฟังนะครับแต่ต้องบอกว่าระยะหลังๆเนี่ยกฎหมายบ้านเราที่มีการตราขึ้นมาใหม่เนี่ยก็มีการกำหนดโทษที่เพิ่มขึ้นกว่าในอดีตเยอะเลย
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นกฎหมายประมงนะครับกฎหมายค้ามนุษย์กฎหมายคุ้มครองแรงงานอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะมีการ กำหนดบทลงโทษไปค่อนข้างจะแรง
ครับ
ก็ประมาณเริ่มต้นกันที่ใกล้ๆเคียงกันนะครับประมาณ สี่แสน บาท
อืม
นะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากจะนำเรียนว่า มันเป็นความยอมรับของในระดับสากลด้วย
ครับ
นะครับก็ เราคงปฏิเสธไม่ได้ว่าที่ผ่านมาเนี่ย เราอาจจะโดน เขากล่าวหาเนาะประเทศคู่ค้าอาจจะมีการกล่าวหาเราได้บ้างว่าเรายังมีปัญหาเกี่ยวกับการค้ามนุษย์ติดติดขัดขัดอยู่บ้างไหม
ครับ
ทางยุโรปเขาก็บอกว่าเราเนี่ยยังทำการประมง ยังไม่ถูกหลักถูกเกณฑ์การใช้แรงงานก็ยังไม่ถูกต้อง ซึ่งต้องบอกว่าในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลเราก็มีความทุ่มเทนะครับ
ครับ
ในการแก้ไขปัญหาออกมาตรการต่างๆมาโดยตลอด การตราพระราชบัญญัติโทษครับพระกำหนดฉบับนี้ก็เป็นนกลไกตัวหนึ่งครับที่จะทำให้สิ่งเหล่านี้เนี่ยอยู่ในระบบมาตรฐานได้รับการยอมรับดีขึ้นแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดก็จะได้ประโยชน์จากกฎหมายฉบับนี้ร่วมกัน
อืม ครับให้มองประโยชน์เป็นหลักนะครับแต่ว่าย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งถ้าเกิดว่าฝ่าฝืนก็คือว่าถ้ามีคนใช้แรงงานต่างด้าว
ครับผม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นในสถานประกอบการเองในบ้านของคุณเองถ้าคุณฝ่าฝืนไม่ถูกต้องกฎหมายก็จะถูกปรับ
ครับ ครับ
เป็นเงินหัวละ
เริ่มต้นที่ สี่แสน บาทต่อการจ้างลูกจ้างต่างด้าวผิดกฎหมายหนึ่งคนครับ
อืมนะครับก็ฟังกันให้ชัดแบบนี้เมื่อกี้ท่านก็เกริ่นมาถึงประโยชน์ที่เราจะได้รับกันแล้วแต่ว่ามองดูถึงหลากหลายระดับกันก่อนเริ่มกันต้นกันที่ระดับชาติกันครับกฎหมายฉบับนี้การจัดระเบียบครั้งนี้จะส่งผลกระทบอย่างไรที่ดีต่อประเทศไทยบ้างครับ
ครับ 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 คนไทยเรา หกเจ็ดสิบ ล้านคนเนี่ยนะครับ วันหนึ่งเราก็ไม่เคยคิดนะฮะว่าเราจะต้องมีแรงงานจากเพื่อนบ้านก็มาใช้ชีวิตร่วมกันอยู่กับพวกเราเป็นจำนวนเป็นล้านล้านคน
ครับ
หลายๆคนก็มีความห่วงกังวลความแตกต่างกันในเรื่องของสังคมวัฒนธรรมนะครับความชอบเชื้อชาติภาษาต่างๆนานาเหล่านี้เพราะงั้น ถ้าเราปล่อยให้มีการใช้แรงงานต่างด้าวโดยปราศจากการควบคุม ไร้กฎกติกาเนี่ยนะครับสิ่งที่ตามมาจะมีปัญหามากมายนะครับเช่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ
ครับ อืม
นะฮะปัญหาสังคมวัฒนธรรม เด็กที่เกิดขึ้นมาใหม่ก็ดี นะครับรวมความไปถึงปัญหาความมั่นคง ในภาพรวมของชาติเพราะงั้น ความชัดเจนของนโยบายตรงนี้ก็คือว่าแรงงานต่างด้าวรัฐบาล ไม่ปฏิเสธที่จะให้ใช้นะใช้ได้เพราะเรา รับรู้สภาพร่วมกันว่าวันนี้คนไทยเราเกิดน้อย กำลังแรงงานเราก็ ลดน้อยตามลงไปด้วย
บางอาชีพคนไทยก็ไม่ทำแล้ว
ก็ไม่ทำแล้วเพราะงั้นก็จำเป็นต้องอาศัยแรงงานจากเพื่อนบ้านมาช่วยกัน
ครับ
เขาเหล่านี้ก็จะเป็นคนที่มาช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจบ้านเราให้เติบโตเดินหน้าไปได้เนาะ
ครับ
นะครับแต่อย่างไรก็ตามครับก็ต้องมีการใช้ให้ถูกต้องถูกกฎกติกาไม่ได้ใช้กันตามสบายทั้งนี้เพื่อให้คนในสังคมส่วนใหญ่มีความสบายใจว่าเรากำลังใช้ชีวิตร่วมกันอยู่ในสังคมที่มีกฎกติกามีการดูแล
อืม
นี่คือประโยชน์ส่วนรวมครับที่คนไทยทั้งหกเจ็ดสิบล้านคนเนี่ยได้รับประโยชน์ร่วมกัน
อืมแรกๆก็คือเรื่องของความสบายใจก่อนแล้วก็เรื่องของการขับเคลื่อนภาคอุตสาหกรรมขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยต่อไปด้วย
ครับผม โอ้ตัวนี้สำคัญครับตัวนี้สำคัญเพราะว่า
ครับ
วันนี้เราจะเห็นนะครับว่าท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านส่งเสริมให้มีการลงทุนเอาอย่างเด่นๆตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษสิบจังหวัด รอบประเทศไทยเราเลย
ครับ
นะครับแล้วที่กำลังมาแรงขณะนี้ก็คือเรื่องของระเบียงเศรษฐกิจในภาคตะวันออก ที่เรารู้จักกันในนาม อี อี ซี เนี่ยนะครับชลบุรีแปดริ้วระยองก็จะเป็นเมืองอุตสาหกรรมนะครับ S-curve New S-curve ตัวใหม่ เพราะงั้นนักลงทุนที่จะเข้ามาลงทุนในบ้านเราเนี่ยจะกำเงินกันมาอีกเป็นแสนแสนล้านบาทแล้วครับที่จะมาร่วมลงทุนจะมาสร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนไทย
อืม
เขาจะเข้ามาพร้อมเทคโนโลยีพร้อมเงินทุนและสิ่งที่ติดเข้ามาด้วยก็คือแรงงาน
ครับ
กฎหมายฉบับนี้ก็ช่วยทำให้ภาวะการเข้ามาลงทุนเข้ามาทำงานของนักลงทุนเหล่านี้มีความสะดวกสบายขึ้น
อืม
นะครับเป็นการส่งเสริมการเริ่มต้นทำธุรกิจ doing business ของเราก็จะต้องได้รับการยกระดับ
ให้ดียิ่งขึ้นอืมครับ
เป็นที่ยอมรับได้ดียิ่งขึ้น อันนี้เป็นประโยชน์กับเศรษฐกิจของประเทศ
ครับ จากภาพระดับประเทศแล้วมาดูที่ตัวของพี่น้องแรงงานต่างด้าว ตอนนี้เนี่ยตัวเลขก็คือกว่า สอง ล้านคนใช่ไหมครับ ที่อยู่ในประเทศไทยเขาจะได้ผลดีอย่างไรต่อกฎจากกฎหมายนี้ครับ
ใช่ครับ ครับ มามองในสองล้านกว่าคนเรียกนิดนึงก่อน
ครับ
นะครับ เรามีอยู่กลุ่มแรกนะที่ รัฐบาลดำเนินการมาแล้วก็อยู่ในระบบที่ถูกต้องแล้ว คำว่าถูกต้องของผมนี่หมายถึงว่ามีเอกสารประจำตัวไม่ว่าจะเป็นพาสปอร์ตหรือ temporary passport ก็ดีเข้าเมืองถูกกฎหมายมีวีซ่าแล้วก็มีใบอนุญาตทำงานถูกต้องกลุ่มนี้มีอยู่ประมาณสักหนึ่งล้านสามแสนคน นะครับ กลุ่มที่สองเนี่ยเป็นกลุ่มที่ได้รับการผ่อนผัน ให้อยู่ในประเทศไทยชั่วคราวมีประมาณหนึ่งล้านสามแสนคน
ครึ่งครึ่งเลยนะครับ
ประมาณครึ่งๆเลยครับ
อืม
ก็คือ พวกนี้จะมีบัตรสีชมพู นะเออบัตรสีชมพูเนี่ยนายจ้างในเมืองไทยจะรู้จักดีนะก็คือให้อยู่ในประเทศไทยชั่วคราว นะครับแล้วด้านหลังบัตรก็จะมีใบอนุญาตทำงาน ที่จะบอกว่าเขาอยู่ได้แล้วก็ทำงานได้แต่ต้องตรงกับนายจ้างที่รับอนุญาตนะฮะ
ครับ
นะฮะบัตรสีชมพูที่ว่านี้ก็จะหมดอายุ ในวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมปีหน้า นะครับเพราะงั้นคนสองกลุ่มนี้กลุ่มแรกมีปัญหาละ กลุ่มที่สองเนี่ย ต้องใช้เวลาช่วงที่เหลืออยู่เนี่ยไปดำเนินการพิสูจน์สัญชาติให้ถูกต้อง นะครับแล้วก็ไปหาทางตม.ท่าน สแตมป์วีซ่าเข้าเมืองให้ถูกกฎหมายแล้วก็ขอใบอนุญาตการทำงาน
ครับ
นะครับ ทีนี้นอกเหนือจากสองกลุ่มนี้สิครับ เราเชื่อว่า ยังจะต้องมีการใช้แรงงานต่างด้าวที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายก็มีการกวดขันจับกุมกันมาโดยตลอดนะครับ พอพรกฉบับนี้มีผลใช้บังคับหลายคนก็เริ่มกังวล เอ๊ะจะมีแรงงาน เหล่านี้อยู่เยอะไหม นะถ้านายจ้างถูกจับกุมดำเนินคดีแล้วจะทำให้ธุรกิจที่เขาต้องใช้แรงงานต่างด้าวเหล่านี้ กระทบหรือเปล่านะครับก็ขอนำเสนอผ่านทางรายการว่า เราเอาตัวเลข ในการเข้าตรวจขันจับกุมเนี่ยนะครับเอามาดูกันนะฮะเอาเป็นว่าแปดเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราเราตรวจสถานประกอบการไป สี่แสนกว่าแห่ง
ครับ
นะครับเราพบการกระทำความผิดประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ครับ
อืม ครับ ไม่ใช่ตัวเลขที่เยอะนะครับแต่ว่าก็ยังมีอยู่
ดูแล้ว ไม่เยอะ ไม่เยอะแต่ผมก็ไม่ได้สบายใจ
ครับ
ที่จริงเราปรารถนาจะให้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะฉะนั้น
อืม
ประมาณ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่ถูกเนี่ยก็โอเคครับ
ครับ
แต่ถามว่า สามเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ยถามว่า ถ้า เขาไม่ได้รับการดูแล โอกาสที่เราจะโดนเขาต่อว่าก็มีเนาะ
อืม
ใช่ไหมครับคู่ค้าประเทศเราต่อว่าก็มีลูกจ้างเหล่านี้ก็จะโดนถ้าถูกกระทำ
ครับ
แล้วเขาก็เป็นคนที่เข้าเมืองผิดกฎหมาย
เขาก็ไม่รู้จะไปขอความช่วยเหลือจากใครนะครับอืม
ไปพึ่งพากับใครการเข้าถึงระบบการช่วยเหลือการร้องทุกข์ต่างๆนานา ก็จะมีปัญหา
ครับ
เพราะงั้นทำให้ถูกต้องซะนะครับผมเรียนเลยว่ากฎหมายคุ้มครองแรงงานของบ้านเราเนี่ยเราคุ้มครองแรงงานทุกคนเท่าเทียมกัน
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนต่างด้าวเพราะงั้นเมื่อช่วยเหลือคุ้มครองเท่ากันแล้วเนี่ยน้องๆแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาอยู่ในเมืองไทยก็จะทำงานอย่างมีความสุขตั้งอกตั้งใจเป็นหน่วยผลิตที่ดีมีคุณภาพนะครับ
อืม
นี่มามองนายจ้างบ้าง
ครับอันนี้สำคัญเลยนะครับ
นะ นะครับ นายจ้างเนี่ยเราก็จะได้สบายใจกันแล้วว่าต่อไปนี้ใครจะมาว่าว่าประเทศไทยใช้แรงงานกดขี่ข่มเหงใช้แรงงานผิดกฎหมายเอาของไปขายเอาเปรียบสังคมไม่มีละ นะฮะนายจ้างก็ได้รับการยอมรับแล้วว่าเราเป็นประเทศที่มีการดูแลแรงงาน อย่างเท่าเทียมเสมอแล้วก็ได้มาตรฐานโลกด้วย
ครับมีกฎมีกติกาชัดเจน
ครับส่งสินค้าไปแข่งกับเขาในตลาดโลกก็จะเกิดความสบายใจ
ครับ
และในขณะเดียวกันครับถ้ามีนายจ้างสองคนคนหนึ่งทำถูกกฎหมายคนทำผิดกฎหมาย
อืม
เหมือนแข่งขันกันในระบบเศรษฐกิจที่ออกจากเส้นสตาร์ทไม่เท่ากันเนาะ
อืมครับ
ใช่ไหมฮะทุกคนก็ทำให้เท่าเทียมกันซะ นะครับซึ่งก็ไม่ใช่มีค่าใช้จ่ายอะไรที่แพงเลย
อืม
นะครับก็อยากเชิญชวนครับว่าอีก สามเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ย นะครับก็เร่งดำเนินการซะทำให้ถูกต้องทางกระทรวงแรงงานโดยกรมการจัดหางานนะครับเราก็พร้อมที่จะอำนวยความสะดวก
อืม
ให้ท่าน นะครับ ก็ขอให้นำแรงงานต่างด้าวเนี่ยเข้ามาถูกต้องตามระบบ เอ็ม โอ ยู
ครับ
ที่เราไปทำไว้กับประเทศเพื่อนบ้านสามชาตินะฮะมีเมียนมามีกัมพูชาแล้วก็สปป.ลาว
อืม ครับ ก่อนหน้านี้ปัญหาที่เรามักจะพบเจอจากการใช้แรงงานต่างด้าวเนี่ยนะครับจะเป็นเรื่องอะไรบ้างครับท่าน
เอาสักสองเรื่องใหญ่ๆก่อน
ครับ
นะครับเรื่องแรกนี่ก็ ใช้แล้วไม่ตรง ไม่ตรงหมายความว่า น้องแรงงานต่างด้าวคนนั้นเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เคยได้รับอนุญาตทำงานมาก่อน แต่ก็ย้ายจากนายจ้างรายอื่น มาอยู่กับนายจ้างรายใหม่
ครับ
อันนี้ต้องระมัดระวังนะฮะเพราะในใบอนุญาตทำงานเนี่ยจะระบุเลยว่านายคนนี้ชื่อนี้ อนุญาตทำงานประเภทใด นะครับแล้วก็ ทำงานกับนายจ้าง คนไหน กรณีอย่างนี้ถ้าทำไม่ตรงเนี่ย
อืม
ค่าปรับสี่แสนเลยครับ
มีความผิดเหมือนกันโอ้ไม่ไม่คุ้มนะครับเนี่ย
อันนี้เราพบ ไม่คุ้มครับอันนี้ผิดประเภทที่หนึ่งนะครับประเภทที่สองครับก็คือไม่มีอะไรเลย
อ่าครับ
หมายความว่าเข้าเมืองมาก็ปีนรั้วเข้ามาผิดกฎหมาย
ครับ
นะครับเมื่อไม่มีเอกสารประจำตัวใดๆการจะไปขอ work permit ไปขอวีซ่าก็ทำไม่ได้อยู่แล้วมันก็ฝืนใช้กันมาอยู่ในขณะนี้นะหลบหลบซ่อนๆนะครับสองประเภทนี้จะแก้ปัญหาไม่เหมือนกันนะฮะนะต้องต้อง
อืม ครับ แยกกันมองนะ
ต้องแยกกันมองเพราะว่าถ้าเป็นกลุ่มที่ยัง
ครับ
ทำงานไม่ตรงกับนายจ้าง ก็ให้ไปติดต่อทาง สำนักงานจัดหางานใกล้บ้านซะแล้วมีทั่วประเทศแล้วก็ในกรุงเทพนี่มีสิบสาขา
สะดวกสบายนะครับ
สะดวกครับไปขออนุญาตนะฮะเปลี่ยนนายจ้างซะให้ถูกต้อง
ครับ
แล้วถ้าเป็นบัตรสีชมพู ก็เร่งไปพิสูจน์สัญชาติ นะฮะทางการประเทศเพื่อนบ้านเขาก็จะให้ เอกสารประจำตัว
อืม
นะฮะไปขอวีซ่าขอ work permit ทำงานให้ถูกต้องทำงานไปได้อีกสี่ปี
ครับ
สบายใจ
อืม
นะครับ ทีนี้ก็มาถึงกลุ่มที่ไหนครับกลุ่มที่เข้าเมืองผิดกฎหมายมาหมดเลย ใช่ไหมครับอันนี้ค่าปรับก็สี่แสนเหมือนกัน
ครับ
ทำงานโดยไม่รับอนุญาตเนี่ย
อืม
อันนี้มีคำแนะนำเบื้องต้นก่อนเลยนะครับต้องชะลอการจ้างน้องเขาไว้ก่อน
อืม
นะครับก็คือน้องจะต้องกลับบ้าน
ให้เขากลับบ้านไปก่อนนะ ครับ
นะครับกลับเข้ามาใหม่ได้ครับไม่มีปัญหานะฮะน้องๆกลับบ้านไปเพื่อที่จะไปทำเอกสารไปทำตัวให้ถูกต้องนะฮะต้องบอกว่า ภายใต้พระกำหนดฉบับใหม่เนี่ยจะมีการกำหนดถึง บริษัท จัดหางานทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ นะฮะที่จะมีการ ประสานงานกัน นะฮะที่ประเทศต้นทางเขาก็จะมีบริษัทจัดหางานประเทศของเขา
ครับ
นะฮะดำเนินการขออนุญาตออกมาทำงานออก work permit อย่างถูกต้องโทษครับออกพาสปอร์ต
ครับ
อย่างถูกต้องตามกฎหมายมาส่งเราที่ชายแดน
อืม
นะบ้านเราก็มีศูนย์แรกรับคนงาน นะครับมาอบรมให้ถูกต้องแล้วก็ออก work permit ที่บ้านเรานายจ้างก็มารับตัวไปทำงาน นะฮะกระบวนการนี้ ถึงวันนี้เนี่ยเรานำเข้าแปดเดือนถอยหลังไม่ได้นะครับเรานำเข้าแรงงานถูกต้องตามกฎหมาย เอ็ม โอ ยู เนี่ย หนึ่งแสนห้าหมื่น คนมาแล้ว เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เส้นกราฟก็เดินหน้าไปเรื่อยๆเป็นที่น่ายินดี
ครับ
ที่ได้รับความร่วมมือจากนายจ้างมาโดยตลอด
อืมอืม
เอ่อต้องเรียนว่าวันนี้เนี่ย ยังมีที่อยู่ในกระบวนการฮะ กระบวนการที่ว่าก็คือ ขออนุญาตเดินทางกันเข้ามาทำพาสปอร์ตกันมาเนี่ยจากสามประเทศรอบบ้านเราเนี่ยยังค้างอยู่ในระบบอีกประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น คน ซึ่งทยอยเข้าทุกวันนะครับ ผมบอกเลยว่า ทั้งสามศูนย์ของเราเนี่ยเรามีศูนย์อยู่ที่ จังหวัดตาก มีที่หนองคายแล้วก็มีที่จังหวัดสระแก้วแต่ละวันจะมีแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาทำงานถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยวันละพันคน
ครับ อืมครับ
นะครับเข้ามาเต็ม capacity ที่ทางราชการจะอำนวยความสะดวกได้แล้วก็มากันเต็มที่อย่างนี้ทุกวัน
ครับอืมครับดังนั้นสุดท้ายนี้ครับเราได้ทราบความชัดเจนที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายใหม่ใหม่นี้แล้วอยากให้ท่านช่วยย้ำถึงผู้ประกอบการหรือว่านายจ้างหน่อยครับว่าต้องเร่งเดินหน้าทำอะไรกันบ้างในช่วงนี้ครับ
นะครับ ข้อแรกเลยครับมีลูกจ้างอยู่ในมือกี่คนเนี่ย
อืม
เรียกมาประชุมกันก่อนแล้วว่าเอาแต่ละคนใครมีบัตรอะไรติดตัวได้รับอนุญาตกันยังไงบ้าง
ครับ
จะทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไม่ได้แล้วครับนะครับมาดูละมีใบอนุญาตทำงานไหมถ้ามีตรงไหมไม่ตรงทำให้ตรงให้ถูกต้องถ้ายังไม่มีก็ดำเนินการให้ถูกกฎหมายติดต่อบริษัทนะครับที่เขานำคนเข้ามาตามกฎหมายที่ควบคุม
ครับ
นะครับก็อยากอยากจะเรียนว่าแม้จะมีค่าใช้จ่ายบ้าง นะครับแล้วก็อาจจะใช้เวลาสักช่วงเวลาหนึ่ง นะครับอาจจะประมาณไม่เกินสองเดือนครับที่จะนำเข้าอย่างถูกต้องตามกฎหมายค่าใช้จ่าย ก็อยู่ในราวสักหมื่นถึงสองหมื่นบาทต่อหัวต่อคนเนี่ยนะครับทำให้ถูกต้องสบายใจกว่าเสียค่าปรับสี่แสนนะครับ
เห็นแล้วนะมันคุ้มต่างกันแน่อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ที่แลกไม่ได้เลยก็คือเรื่องของความสบายใจแล้วก็ความปลอดภัยที่เกิดขึ้น
นะครับ ครับผมครับ อันนี้สำคัญกว่า
ในสังคม
ครับใช่ครับ
ครับผมวันนี้ชัดเจนมากขอบพระคุณท่านอธิบดีเป็นอย่างสูงครับ
ครับ ยินดีครับผมครับยินดีครับครับสวัสดี
หมดเวลาของรายการเดินหน้าประเทศไทยกันแล้วนะครับผมพลวัฒน์และท่านอธิบดีลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ